สวัสดีครับวันนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งมาแสดงละครเรื่องแรงกดดันจากเพื่อนณวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า Action
คมกำลังจะกลับบ้าน แต่เขาเห็นเพื่อนๆของเขา เพื่อนๆจึงเรียกให้คมมาหา เมื่อเขาเข้ามาถึง เขาเห็นว่าเพื่อนๆกำลังสูบบุหรี่ และพูดกับเขาว่า
เฮ้ย นายไม่สูบบุหรี่นายไม่ใช่พวกเรานะ
เฮ้คม นายเป็นยังไงบ้าง เอาบุหรี่สักมวนไหม
อ้าวนายเมื่อกี้ค่ะใช่ไหม
นี่นาย ถ้านายไม่สูบตอนเนี้ย เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ให้นายนะ แล้วให้นายเอาไปสูบตอนแข่งกีฬาเข้าใจ
เดี๋ยวนะ
พีทพูดดังๆ
เดี๋ยวนะคม นายกับเราอะ วางแผนไว้จะเข้าทีมฟุตบอลนะ แต่บุหรี่อาจทำให้พวกเรา เล่นได้ไม่ดีนะ